วีซ่านักเรียนอเมริกาเปิดให้จองคิวแล้ว และที่สำคัญก็คือจะต้องเปิดโซเชียลเป็นสาธารณะด้วยค่ะ เพราะเพราะเขาจะเช็คนะคะว่าเรานั้นนะคะมีทัศนคติด้านการเมืองที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสหรัฐอเมริกาหรือไม่ ดังนั้นใครที่ถือ Facebook ไอ จี อันนี้หลักๆเลยนะคะสองโซเชียลก็ต้องเปิดสาธารณะในการสัมภาษณ์นะคะ ส่วนวีซ่าท่องเที่ยวตอนนี้ก็มีข่าวล่ามาแรงแล้วว่าจะทำเหมือนวีซ่านักเรียนเลยค่ะ นั่นคือผู้สมัครวีซ่าท่องเที่ยวสหรัฐอเมริกา จะต้องเปิด Public ในโซเชียลทั้ง Facebook แล้วก็ ไอ จี หรือโซเชียลที่แสดงต่อการสมัครใน ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ นะคะ ดังนั้นก็ไปเตรียมความพร้อมเรื่องนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะหาว่า Inter สองสี่เก้าเนี่ยไม่เตือนนะ
สนใจทำวีซ่าเก็บผลไม้ในฟินแลนด์และสวีเดนครับ
อินเตอร์สองสี่เก้ายินดีต้อนรับค่ะ แต่จะเป็นช่วงของปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่เราจะเปิดรับสมัครเดือนตุลาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เพราะตอนนี้ข่าวร่ามาแรงว่าเขาไม่ได้ให้ใช้เชงเก้นวีซ่าในการไปเก็บผลไม้แล้วนะคะ ดังนั้นแล้วเขาจะใช้วีซ่าที่เรียกว่าเก็บเกี่ยวผลไม้ตามฤดูกาล ถ้าใครชอบสตรอเบอรี่ฉ่ำๆรับรองได้เลยว่าจะต้องไม่พลาดนะคะ กับประเทศฟินแลนด์และสวีเดน ซึ่งจะต้องเดินทางไปทำงานในเดือนพฤษภามิถุนายนกรกฎาคมและเก็บเบอร์รี่ป่าในเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาค่ะ
จะวีซ่าแบบไหนก็ไม่ใช่ปัญหา ให้เราช่วยคุณวางแผน แล้วรับรองว่าการขอวีซ่าจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ กดติดตามเลย